ศึกมิราเคิลไทยยูลีก 2016-2017 รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เดอะแรบบิท จูเนียร์ บางกอกกล๊าส FC ทีมจ่าฝูงเปิดสนามศูนย์ฝึกฟุตบอล ยามาโอกะ ฮานาซากะ อะคาเดมี่ รังสิต คลอง 4 ปทุมธานี รับการมาเยือนของ BEC เทโรศาสนะ เริ่มเกมได้เพียง 2 นาที เจ้าถิ่นได้ประตูออกนำอย่างรวดเร็วจากจังหวะ ธนกิจละอองไข่จ่ายบอลทะลุช่องให้เกิกพลอำลำ หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเทโรเข้าไปตรงตะข่าย ให้ BG ออกนำไปก่อน 1-0 จากนั้นนาทีที่ 22 เดอะแรบบิท จูเนียร์มาได้ประตูหนีห่างจากจังหวะเตะมุม ธนกิจละอองไข่เปิดบอลย้อยเข้ากลาง ธนากรทองคำโฉบเข้ามามง บอลเข้าประตูไปให้ BG หนีห่างไปเป็น 2-0 ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเพียง 5 นาที BG มาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะจุดโทษ ธนกิจละอองไข่รับหน้าที่สังหารไม่พลาด ให้เดอะแรบบิท จูเนียร์หนีไปเป็น 3-0 พร้อมกับหมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังยังคงเป็นเจ้าถิ่นที่เปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่อง กระทั่งนาทีที่ 51 เดอะแรบบิท จูเนียร์มาได้ประตูปิดกล่องจากจังหวะเกริกพลอำลำที่ล็อกหลบแผงหลัง BC เทโรเข้าไปยิงผ่านมือธนวัฒน์อัศเนรมิตผู้รักษาประตูทีมเยือนเข้าไปอย่างสวยงาม ส่งให้ BG จูเนียร์หนีห่างไปเป็น 4-0 และเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัว จบเกม เดอะแรบบิท จูเนียร์ บางกอกกล๊าส FC บดเอาชนะ BC เทโรศาสนะไป 4-0 มีเพิ่มเป็น 22 คะแนนหลังจ่าฝูงต่อไป โดยทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง BCC กรุงเทพคริสเตียนอยู่ 6 คะแนน